ต้องยอมรับเลยว่าร่างต่างๆของ มาสไรเดอร์ Gavv ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สวยว้าวขนาดนั้น แต่ในด้านความ create นี่เต็มสิบไม่มีหักครับนำเสนอแต่ละร่างออกมานี่เหมือนกับทำมาจากขนมจริงๆอ่ะ เห็นแล้วรู้สึกอยากกินหนมเลยอ่ะ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงร่างต่างๆของ มาสไรเดอร์ Gavv กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน แปด ร่างแล้ว จะเป็นอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ Popping Gummy ร่างพื้นฐานของ มาสไรเดอร์ Gavv จุดเด่นของร่างนี้ก็คงจะเป็นชุดเกราะเยลลี่ที่สามารถรับแรงกระแทกได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าโดนโจมตีแรงๆชุดเกราะมันก็แตกอยู่ดีอ่ะ และเท่าที่ผมดูซีรีส์มานะ ไอ้ร่างเนี่ยเป็นร่างที่ชุดเกราะแตกบ่อยที่สุดแล้วล่ะครับ นอกจากนี้ร่าง Popping Gummy ก็ยังมีความสามารถในการเสริมพลังการต่อยและการเตะได้ด้วย ในส่วนของดีไซน์ส่วนตัวผมชอบนะ โดยเฉพาะการไล่สีอ่ะชอบมากเลย และขนมที่เป็นต้นแบบของร่าง Popping Gummy ก็ตามชื่อเลยครับ Gummy เป็นขนมประเภทเคี้ยวที่เคี้ยวแล้วโคตรติดฟัน มีส่วนผสมหลักเป็นเจลาติน เหมือนกับเยลลี่ แต่ว่าสองอย่างเนี้ยไม่ใช่อันเดียวกันนะ กัมมี่จะมีความเหนียวหนึบหนับกว่าเยลลี่ แล้วสามารถเก็บไว้นอกตู้เย็นได้ด้วย กัมมี่ที่ใครหลายคนรู้จักก็น่าจะเป็นกัมมี่แบร์มั้งครับซากุซากุชิป จุดเด่นของร่างเนี่ยเอาจริงๆนะ แม่งมาอยู่ที่อาวุธอย่างดาบหมดเลยอ่ะ ก็ยังไม่รู้เลยว่าชุดเกราะมันเปราะแค่ไหนอ่ะ ในส่วนของอาวุธที่เป็นจุดเด่นของร่างนี้ ตัวด้ามดาบจะเป็นซองขนมที่โดนบีบจนบี้ ส่วนคมดาบก็จะเป็นเล และผมบอกเลยนะ นี่น่าจะเป็นอาวุธไรเดอร์ที่เปราะที่สุดแล้วล่ะ เคาะนิดเดียวก็แตกแล้ว แต่ก็แลกมากับการที่ว่ามันสามารถสร้างใหม่ได้เรื่อยๆ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นดาบที่คมมากเลยนะ ถ้าฟันโดนด้านคมนะ แม้แต่เหล็กก็ยังตัดได้อะนำเสนอความเป็นเลออกมาได้สร้างสรรค์ดีครับ ส่วนดีไซน์ อันนี้แอบเฉยๆนะ ยังไม่ได้รู้สึกว้าวขนาดนั้นนะส่วนขนมที่เป็นต้นแบบของร่างซากุซากุชิปก็คือมันฝรั่งแผ่น หรือมันฝรั่งทอด แล้วแต่จะเรียกเลยครับ ถ้าให้เรียกง่ายๆก็คือเลเหมือนที่ผมพูดไปนั่นแหละครับ เป็นมันฝรั่งที่หั่นเป็นแว่นบางๆ แล้วเอาไปทอด แค่นี้แหละ ไปร่างต่อไปเลย ฟูวะมาโลร่างนี้จะมีจุดเด่นเป็นการป้องกัน แต่ก็มีพลังเสริมเป็นการขยายร่างเพื่อใช้ในการโจมตีได้ด้วย ซึ่งการขยายร่างที่ว่าเนี่ยมีอยู่สองรูปแบบด้วยกัน แบบแรกคือขยายแค่ตัวขายังเท่าเดิม แบบที่สองคือมาเป็นรถบดถนนไปเลย ส่วนดีไซน์ผมว่าใครหลายคนก็คิดเหมือนกันแหละว่าดีไซน์มันเหมือนตัวมัสคอตของมิชลินมากเลย ซึ่งผมก็เห็นด้วยในจุดนี้ ส่วนขนมที่เป็นต้นแบบของร่างฟูวามาโลก็คือมาร์ชเมลโล่เป็นขนมที่ทำมาจากน้ำ น้ำตาล แล้วก็เจลาติน ตีผสมเข้าด้วยกัน ในสื่อต่างชาติมาร์ชเมลโล่มักจะถูกนำเสนอเป็นขนมที่เอามาปิ้งกินหน้ากองไฟซะส่วนใหญ่ และแน่นอนถ้าปิ้งหน้ากองไฟนานๆ มันจะไหม้นำมาสู่จุดอ่อนของร่างฟูวามาโลที่เวลาโดนไฟนะ ชุดเกราะละลายทันทีเลยช็อกโกดันจุดเด่นของร่างเนี่ยมันเหมือนกับร่างเลเลยครับ ไปอยู่ที่อาวุธหมดเลย แต่เราก็พอรู้จุดอ่อนของชุดเกราะนะ คือความร้อนครับ ถ้าโดนความร้อนก็จะละลายเหมือนร่างมาร์ชเมลโล่เลย ส่วนอาวุธก็จะเป็นปืนที่มีดีไซน์มาจากช็อกโกแลตแท่งที่โดนกัดไปแล้ว ส่วนคนที่กัดไม่กาบุก็เป็นโกจิโซนั่นแหละ ในส่วนของดีไซน์ก็ถือว่าเท่ใช้ได้ครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าส่วนหัวกับส่วนตัว มันยังไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันสักเท่าไหร่ครับ และขนมที่เป็นต้นแบบของร่างช็อกโกดันก็คือช็อกโกแลตครับ โดยช็อกโกแลตเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากฝักโกโก้ครับ และการแปรรูปที่ว่าเนี่ยมีหลายรูปแบบด้วย แต่ถ้าดูจากร่างช็อกโกดันก็น่าจะมีดีไซน์มาจากช็อกโกแลตแท่งนี่แหละครับ ก็ตรงตามชื่อเลยครับ มันคือช็อกโกแลตที่ทำเป็นแท่งนั่นแหละ กูรูแคนร่างนี้เป็นสายทำลายล้างอย่างแท้จริงเลยครับ จุดเด่นของร่างนี้ก็คือชุดเกราะที่มีความใหญ่และอาวุธครับ อาวุธทั้งหมดของร่างเนี่ยเป็นอาวุธหนักหมดเลย ก็นึกถึง มาสไรเดอร์ โซดาก็ได้ครับ อาวุธแอบคล้ายๆกันต่างกันแค่ดีไซน์เฉยๆ ส่วนข้อเสียของร่างนี้ก็คือมันหนักครับ ไม่ว่าจะชุดเกราะหรืออาวุธมันหนักมากทำให้เวลาเคลื่อนไหวหรือโจมตีอ่ะอาจจะลำบากสักหน่อย ในส่วนของดีไซน์ส่วนตัวนะ ผมว่ามันก็โอเคแหละ คือมันจะว่าไงดีล่ะ ดูอลังการดี ส่วนขนมที่เป็นต้นแบบร่างกูรูแคนก็คือ lollipop หรืออมยิ้มนั่นแหละครับ เป็นลูกอมแข็งที่ติดอยู่บนไม้ เวลาจะกินก็เลียวครับ ตัวอย่างที่ใครหลายคนรู้จักก็น่าจะเป็นจุ๊บจุ๊บเนี่ยนะครับ ประมาณนั้นบูชเชลอ่านงี้ปะวะ ร่างนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ครับ ไปเด่นที่วาเลนหมดเลยโผล่มาครั้งเดียวแล้วไม่ได้ใช้อีกเลย จุดเด่นของร่างนี้เท่าที่ผมเข้าใจได้นะ ก็คืออาวุธที่เป็นขวาน ดีไซน์ก็จะเหมือนเค้กโรที่โดนกัดแหว่งไปสองจุด และร่างเนี่ยก็มีความสามารถในการเสกขอนไม้ขึ้นมาเพื่อพันธนาการศัตรูได้อีกด้วย และขอนไม้ที่ว่าเนี่ยก็คือขอนไม้จริงๆเลย ส่วนดีไซน์เฉยๆครับ ส่วนตัวแล้วอ่ะผมคิดว่าร่างเนี่ยเหมือนคนทำอ่ะเขารีบทำไปหน่อยนะ และขนมที่เป็นต้นแบบของร่างบุชเชล ถ้าเรียกแบบไทยๆก็คือเค้กขอนไม้นั่นแหละครับ ส่วนชื่อจริงๆของขนมอันนี้ เอาจริงๆนะ ผมอ่านไม่ออกครับ ใครอ่านออกก็ช่วยมาเม้นบอกกันด้วยนะครับ ว่ามันอ่านยังไง ซึ่งเค้กขอนไม้ที่ว่าเนี่ยเป็นเค้กของฝรั่งเศส เป็นเค้กโรลที่ตกแต่งให้ดูเหมือนขอนไม้ มักจะนิยมกินกันในวันคริสต์มาส แล้วเอร่าบุชเชลเนี่ยก็มาช่วงวันคริสต์มาสพอดีด้วยนะ เค้กกิ้งในที่สุดก็มาถึงร่างอัปเกรดสักที บอกตามตรงร่างเนี่ยเปิดตัวมาได้ impact มากเลย มันดูมีคุณค่ามากเลยนะร่างเนี้ย ในส่วนของความสามารถแน่นอนว่าเป็นร่างอัปเกรด ทั้งพลังต่อยพลังเตะต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็มีอาวุธใหม่ด้วยเป็นหอกหรือดาบละมั้ง ส่วนดีไซน์ก็เป็นการผสมกันระหว่างเค้กปอนด์กับที่บีบครีม แล้วอาวุธชิ้นเนี่ยโจมตีระยะประชิดก็ได้ โจมตีระยะไกลก็ได้ ซึ่งจะเป็นการโจมตีด้วยการบีบครีมใส่ แล้วยังสามารถเสกลูกน้องมาช่วยต่อสู้ได้ด้วย อะไรมันจะสารพัดประโยชน์ขนาดนั้นเนี่ย มาพูดถึงดีไซน์กันดีกว่า บอกเลยว่าร่างเนี้ยโคตรสวย โคตรเท่ บอกว่าเป็นร่างสุดยอดก็เชื่อ แล้วบอกตามตรงนะ ไม่คิดว่าเค้กกับมาสไรเดอร์มันจะไปกันได้อะแล้วดูดิ โคตรเข้ากันสุดๆไปเลย ครีมบนส่วนหัวที่เหมือนกับมงกุฎอะมันให้ความรู้สึกว่าร่างเนี้ยมันมีความเป็นราชาจริงๆ ก็ตรงตามชื่อร่างแหละครับ เค้กกับคิง โคตรตรงตัวเลย และขนมที่เป็นต้นแบบให้กับร่างเค้กกิ้งก็คือเค้กนั่นแหละครับ แต่ถ้าพูดแค่นี้มันจะง่ายไป เพราะอย่าลืมว่าเค้กมันมีหลายแบบ แล้วร่างเค้กกิ้งมันมีดีไซน์มาจากเค้กแบบไหนล่ะ ถ้าดูจากดีไซน์แล้วก็น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ shortcake นั่นแหละครับ ในบรรดาเค้กทั้งหมดนะ shortcake ถือว่าเป็นเค้กที่ทำง่ายพอสมควร แล้ว shortcake อ่ะก็มีหลายแบบด้วย แต่ shortcake ที่ถือว่าทำง่ายที่สุดก็คงจะเป็นสตรอเบอรี่ shortcake นั่นแหละ หลักๆก็จะประกอบไปด้วยเนื้อเค้กครีม แล้วก็สตรอเบอรี่นั่นแหละครับ Blizzard Sorbet อ่านถูกเปล่าวะเนี่ย และแล้วก็มาถึงร่างสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ บอกตามตรงเลยว่าถ้าเทียบกับร่างเค้กแล้วร่างเนี่ยเปิดตัวมาได้ไม่ค่อย Impact เท่าไหร่อะครับ ก็แอบน่าเสียดายเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนความสามารถถ้าเทียบกับในเกม อาร์ พี จี ร่างนี้ก็เป็นสาย mage ครับ เพราะความสามารถของร่างนี้คือการโจมตีด้วยน้ำแข็ง เพียงแค่เลียเกราะส่วนที่เป็นไอติมอะก็สามารถพ่นน้ำแข็งจากปากได้แล้ว แล้วน้ำแข็งที่พ่นออกมาเนี่ยดูอลังการมากเลย และถ้าได้ดูแล้วอ่ะพลังกายของร่างเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยเป็นสาย mage ไง ในส่วนของดีไซน์ผมขอพูดจากใจเลยว่า ผมชอบร่างนี้มาก ชอบยิ่งกว่าร่างเค้กอีก น่าจะชอบสุดในตอนนี้แล้วล่ะ คือไรเดอร์ไอติมอ่ะผมไม่คิดว่ามันจะมา way นี้ไง แล้วมันออกมาดูดีกว่าที่คิดด้วย ดีไซน์สำหรับผมคือไม่ผิดหวังเลยครับ ชอบมาก และขนมที่เป็นต้นแบบให้กับร่าง Blizzard Sorbet ก็คือไอศครีมครับ แล้วจากชื่อ Blizzard Sorbet ไอติมที่เป็นต้นแบบให้กับร่างนี้ก็คงจะเป็นไอติมซอเบตนั่นแหละครับ ขอพูดก่อนนะเชอร์เบตกับซอเบตมันคนละอย่างกันนะครับ ถามว่าสองอย่างเนี้ยมันต่างกันยังไง ต่างกันที่วัตถุดิบครับเชอร์เบตจะมีนมเป็นส่วนผสม ส่วนซอเบตจะไม่มี มันต่างกันแค่นี้แหละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ชอบร่างไหนกันบ้างก็ลองเม้นต์มาได้นะครับ และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ